สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับยังมีฟาร์มที่เรียกว่า มวยซุ่มเสือซุ่มนะฮะเลี้ยงบีฟมาสเตอร์ พันธุ์แท้แล้วก็เกรดเนี่ยพ่อนอกแม่นอกนะฮะ วันนี้ต้องการแบ่งพ่อพันธุ์แล้วก็อนาคตพ่อพันธุ์นะครับเพื่อที่จะส่งต่อให้ทุกท่าน FC ของพูดจาภาษาวัวเนี่ยไปพัฒนาวัวในคอกในฟาร์มนะครับ ไปปรับปรุงพันธุกรรมสำหรับท่านที่เลี้ยงวัวเนื้อนะฮะบีฟมาสเตอร์หรือจะไปพัฒนาต่อกับวัวสายพันธุ์อื่นๆก็ย่อมได้เหมือนกันพี่น้องครับนะฮะวันนี้มีทั้งหมด5ตัวเลยนะครับ มีบีฟมาสเตอร์พันธุ์แท้นะฮะเพศผู้5ตัวนะครับวันนี้ <coughs> เปิดแบ่งนะครับเปิดแบ่งนะฮะเอาละครับพี่น้องครับพิกัดวัวอยู่ที่อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีพี่น้องครับ เบอร์โทรติดต่อช่องทางการติดต่อ ตามที่ผมได้ขึ้นให้ตรงหน้าจอได้เลยนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่น้องครับเดี๋ยวผมพาท่านชมตัวแรกแล้วก็ชมราคากันเลยครับผมตัวที่หนึ่งพี่น้องครับ นี่คือตัวที่หนึ่งนะฮะเป็นบีฟมาสเตอร์พันธุ์แท้นะครับ number 18/23 พี่น้องครับโลโก้ชัดเจน AKF 18/23 นะฮะชื่อแบรนด์ก็คือ AKF ครับผมเกิดเมื่อวันที่ 9 เดือน 12 2566 ปัจจุบันอายุ 16 เดือนนะครับปัจจุบันอายุ 16 เดือนนะฮะพ่อของเขาคือบับบ้า507พี่น้องครับ สีนี่สุดยอดไปเลยฮะพ่อคือบับบ้า507แม่เป็นพันธุ์แท้ที่อยู่ในฟาร์มนี้ฮะเป็นแบรนด์ลิซซี่นะครับเป็นแบรนด์ของลิซซี่นะฮะผม <coughs> ไม่เข้าไปในคอกครับเพราะว่าคอกค่อนข้างแคบนะฮะเดี๋ยววัวจะตื่นนะครับให้พี่น้องได้ดูมุมใกล้มุมไกลเพื่อเป็นเครื่องประกอบการตัดสินใจนะครับ ลูกชายบับบ้า507อายุ 16 เดือนนะครับ ปกติแล้วเนี่ยบีฟมาสเตอร์อายุเท่านี้ถ้าเกิดว่าปล่อยคุมฝูงปล่อยคลุกคลีกับเพศเมียเนี่ยก็ สามารถที่จะเริ่มเกาะเริ่มปีนได้แล้วนะฮะ นะครับเริ่มเกาะเริ่มปีนได้แล้ว <coughs> ฉะนั้นแล้วตัวนี้เอาไปแต่งอีกนิดเดียวก็ สามารถที่จะผสมได้แล้วล่ะครับนะจุดเด่น มัดกล้ามเนื้อที่ ใหญ่โตมากๆนะครับแล้วก็เม็ดสี ที่บับบ้า507คุมได้อยู่หมัดเลยนะฮะตัวแม่ เป็น ลิซซี่ที่ สีไม่เข้มขนาดนี้นะฮะตัวแม่เขานะครับ แต่ว่าส่งลูกได้สุดยอดไข่สวยข้อขาดี นะฮะกล้ามเนื้อดีหลังดีครับผม นี่คือสุดยอดพันธุกรรมของ บีฟมาสเตอร์ นะฮะวันนี้ เปิดแบ่ง <coughs> ให้ท่านได้เอาไปต่อยอดได้เอาไปคุมฝูงในราคา 140,000 บาทครับผมฮะ ราคานี้เป็นราคาขายนะครับราคานี้เป็นราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับ วัวอยู่ที่อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีโทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอตรงนี้เลยได้เลยครับ นิดเดียวพี่น้องครับเมื่อกี้ <coughs> ข้อมูลผิดพลาดในเรื่องของแบรนด์ของแม่เขานะฮะ ตัวนี้นะครับแบรนด์ของแม่ก็คือเป็น CF นะครับตัวเป็นๆเลยครับนะฮะเจ้าของฟาร์มนำเข้ามานะฮะแล้วก็ไขว้สายกับ บับบ้า507เลยได้เจ้าตัวนี้ออกมาครับผม AKF 18/23 พี่น้องครับ โทรเข้ามาโทรก่อนได้ก่อนสวยมากๆครับผมโดยเฉพาะเม็ดสีนะฮะสุดยอดครับ วัวสูงประมาณ130บวกลบครับผม เอาละครับพี่น้องครับมาดูตัวถัดมา ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรเจ้าเนื้อเลยพี่น้องครับ ดูไกลๆยังขนาดนี้เดี๋ยวรอสักครู่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับผมขออนุญาต เล่าประวัติให้ท่านฟังสักนิดเดียวก่อนนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามากนะฮะ ตัวนี้นะครับ number 14/23 นะครับเกิดเมื่อวันที่ 1 เดือน 11 2566 ครับ นะฮะพ่อของเขาคือ ตอนโต้นะฮะแม่ก็เป็น วัวนอกนำเข้าเหมือนกันนะครับส่วนจะเป็นค่ายไหนเป็นแบรนด์อะไรเนี่ย จำไม่ได้จริงๆเพราะว่าเบอร์ของเขาหลุดไปนะฮะแล้วก็ ท่านเจ้าของตอนนี้อยู่ต่างประเทศนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มเติมข้อมูลให้นะฮะเมื่อท่านโทรมาสอบถามรายละเอียดนะครับ นะฮะตอนนี้ติดต่อเจ้าของไม่ได้เพราะว่าอยู่ต่างประเทศครับผมเอาเป็นว่าพ่อคือตอนโต้นะฮะตัวนี้นะครับผสมแยกเพศนะฮะแต่ว่าโชคดีมากๆครับได้เพศผู้ออกมาครับผมดูฮะ ส่วนสูง130บวกครับแบบนี้นะฮะลึกๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับอายุ 17 เดือนพี่น้องครับ นะฮะอายุ17เดือนพร้อมแล้วที่จะไปคุมฝูงพร้อมแล้วที่จะไปพัฒนาพันธุกรรมต่อยอดในคอกในฟาร์มของท่านนะครับไม่ว่าท่านจะผสมกับ แม่พันธุ์ตัวไหนก็ ดีทั้งนั้นแหละครับอยู่ที่ท่านชอบหรือไม่ชอบนะครับจุดเด่นตัวนี้คืออย่างที่ผมบอกเลยเจ้าเนื้อมากๆฮะเนื้อเยอะมากๆเลยตัวนี้แล้วก็มีช่วงหัวไหล่ที่กว้างมากๆครับดูนะฮะ นี่ครับ ดูครับผม แล้วก็เนื้อท้ายเนี่ยโอ้โหเกาะลึกมากๆครับดูฮะ เกาะไปยัน หัวเข่าเลยนะครับมัดกล้ามเนื้อของเขาครับ ดูครับวัวมีความลึกความกว้างนะฮะส่วนสูงก็ไม่เท่าไหร่ครับสำหรับ บีฟมาสเตอร์นะครับ อยู่ที่เนื้อนี่แหละครับจุดเด่นของเขานะฮะแล้วก็ บีฟมาสเตอร์เนี่ยก็คือขึ้นชื่อในเรื่องของการให้เนื้อแดงมากที่สุด ของทุกๆสายพันธุ์เลยนะครับผมได้คุยกับ ท่านที่มีประสบการณ์ในด้านการขุนวัวบีฟมาสเตอร์เนี่ยนะครับขุนดีๆ ทำดีๆเนี่ย ได้ถึง 60% เลยนะครับสำหรับเปอร์เซ็นต์เนื้อแดงนะฮะอันนี้เป็นข้อมูลดิบที่ผมได้มานะครับ ดูครับตัวนี้นะฮะราคาขายครับผม ใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับผม 150,000 บาทพี่น้องครับเป็นราคาขายเลยนะฮะแล้วก็ราคานี้เป็นราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับถ้าท่านถูกอกถูกใจมัดจำ 30% ส่วนที่เหลือจ่ายวันที่รถขึ้นวัวโทรเข้ามาถ้าอยากได้สวยๆ กล้ามเนื้อเยอะๆแบบนี้นะครับรีบๆโทรเข้ามาครับผมอยู่ที่อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีครับ เอาละครับพี่น้องครับถัดมานะฮะเป็น รุ่นหย่านมนะครับที่อายุยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับผมวันนี้มี ชุดหย่านมเนี่ยมีทั้งหมด4ตัวนะครับเป็นสีแดง2และก็สีดำ2ยืนยันนะครับเป็น บีฟมาสเตอร์นะฮะถึงจะเป็นสีดำก็เป็นบีฟมาสเตอร์พี่น้องครับนะฮะไม่ใช่แบงกัสหรือว่าแองกัสนะครับ หลายท่านถามเข้ามาว่าแล้วจะแยกยังไงนะฮะระหว่าง บีฟมาสเตอร์ กับแบงกัสหรือว่าแองกัสเนี่ยมันมีส่วนคล้ายคลึงกันเยอะมากๆครับนะฮะ ก็คือคนที่คลุกคลีอยู่กับวัวทุกวันเนี่ยก็จะสามารถดูออกแต่ถ้าเป็นมือใหม่ๆเนี่ยก็แนะนำว่าให้ดูใบพันธุกรรมเอาก็แล้วกันนะครับ นะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของใบหน้าเนี่ยมันจะมีส่วนป้านส่วน เรียวแตกต่างกันนิดเดียวนะครับถ้าเกิดว่าคนที่ไม่รู้จักสายพันธุ์ บีฟมาสเตอร์ หรือว่าแองกัสแบงกัสดีๆเนี่ยอาจจะดูผิดก็ได้นะครับ เอาละครับพี่น้องครับ <coughs> ผมจะเริ่มจาก number 06/24 นะครับ นี่ฮะ 06/24 เกิดเมื่อวันที่ 13 เดือน 5 2567 ส่วนสูงประมาณ 125 นะครับ เนี่ยนะฮะ พ่อก็คือ มิสเตอร์ชาเลนเจอร์นะครับตัวนี้เป็นลูกหลอดนะฮะเป็นลูกหลอดผสมหลอดผสมเทียมนะครับ อายุก็ 9 เดือน นะครับตัวนี้นะฮะส่วนสูงประมาณ 125 ครับผม นั่นนะครับไปตรงนู้นนะฮะวิ่งไปตรงนู้นครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับผม เนี่ยนะฮะยืนยกอยู่ตรงนี้ครับราคาขายครับผมสำหรับตัวนี้ฮะ 85,000 บาทครับ 85,000 บาทราคาขายเลยนะฮะ เป็นราคาขายเลยครับผมงดต่อรองครับเพราะว่าขายถูกมากๆแล้วครับผมเนี่ยนะฮะ AKF 06/24 85,000 บาทพี่น้องครับโทรเข้ามาได้เลยครับ ถัดมาครับผมเป็นสีดำนะครับ 07/24 นะฮะ AKF 07/24 ก็คือตัวนี้แหละครับ เนี่ยนะฮะตัวนี้จะดูหนาๆล่ำๆกว่าตัวเมื่อสักครู่นี้หน่อยนะครับ นี่นะฮะหน้าตาครับผม สุดยอดเลยครับ ดูครับ แต่หางเป็นสีขาวนะฮะหางเป็นสีขาวผมเน้นย้ำหลายครั้งหลายรอบแล้วนะครับว่า บีฟมาสเตอร์เนี่ยอย่าได้ไปมองถึงเรื่องสีเรื่องตำหนิของหาง เรื่องหน้าผากสีขาวอะไรพวกนี้ไม่เกี่ยวกับวัวเนื้อเลยครับนะฮะวัดกันที่การให้เนื้อนะครับผม วัดกันที่การส่งเนื้อส่งลูกส่งพันธุกรรมนะครับ เอาละครับพี่น้องครับตัวนี้นะฮะ เป็นลูกของ พ่อนอกนำเข้านะครับเกิดจากการผสมจริงนะครับปัจจุบัน พ่อของเขาเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะเมื่อเดือนที่แล้วนะครับนะฮะเสียชีวิตเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับ ส่วนสูงก็อยู่ประมาณ1.20 เมตรนะฮะส่วนสูงอยู่ประมาณ1.20 เมตรครับผม ราคาขายครับ 90,000 บาทครับผมตัวนี้นะฮะราคาขาย 90,000 บาทครับนู่นนะฮะกำลังห้าวเลยครับอายุก็9เดือนนะครับอายุ9เดือนโทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยครับผม เอาละครับผมถ่ายทำยังไม่ทันได้เสร็จก็ ฝนก็เทเม็ดลงมานะครับตัวถัดไปเลยพี่น้องครับนะฮะ ถ้าดูไม่ชัดก็แนะนำมาดูตัวจริงได้เลยนะครับนี่คือ มิสเตอร์ AKF 08/24 เกิดเมื่อวันที่ 11 เดือน 6 นะครับปี 2567 ฮะอายุก็ 8 เดือน นะครับอายุ 8 เดือนตัวนู้นนะฮะตัวดำหางดำนะครับเนี่ยนะฮะ โลโก้ชัดเจนนะครับกล้องแอดเนี่ยสุดยอดของความชัดเจนอยู่แล้วครับราคาขายครับผม 85,000 บาทครับตัวนี้ วิ่งไปนู่นนะครับเนี่ยนะฮะ ส่วนสูงก็ประมาณ120นะครับเมตร20ครับผมนู่นฮะสีดำนะครับกำลังเห่ากำลังซนนะครับ ดูครับผม ตัวนี้ก็เป็นลูกของ ตัวที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับขออภัยที่ คุณหมอประจำฟาร์มจำชื่อพ่อไม่ได้จำรหัสไม่ได้ด้วยนะครับก็เลย ขออนุญาตนะครับว่าเกิดจากการผสมตัวนะครับ ราคาขาย 85,000 บาทพี่น้องครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับผม สุดยอดไปเลยครับนี่นะครับบีฟมาสเตอร์พันธุ์แท้ครับดูยังไงก็สวยครับผมโทรเข้ามาครับ ทีนี้มาดูตัวสุดท้ายพี่น้องครับ <coughs> นู่นนะฮะตัวที่วิ่งอยู่ตรง ด้านหลังนู่นนะครับ AKF 11/24 พี่น้องครับ AKF 11/24 เกิดเมื่อวันที่ 24 เดือน 7 2567 ส่วนสูงประมาณเมตร 20นะครับตัวนี้สวยสุดในฝูงนี้ฮะถ้าเป็นแอดจะซื้อตัวนี้แหละครับผม นี่ฮะ ถ้าเป็นแอดจะซื้อตัวนี้ครับ ส่วนสูงก็อาจจะสูงกว่าทุกตัวในฝูงนะฮะนั่นนะครับดูนะครับ ดูเปรียบเทียบกับตัวที่1และก็ตัวสีดำที่แอดได้ถ่ายให้ดูนะครับตัวนี้จะสูงกว่านิดนึงฮะ นี่ครับวัวจะตื่นๆนิดนึงครับผม ได้ดูท่าวิ่งไปด้วยแล้วกันนะฮะเนี่ยนะครับ พ่อก็คือเป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงประจำฟาร์มที่ เสียชีวิตไปแล้วนะครับเสียชีวิตเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับเป็นวัวนอกนำเข้าครับผมเนี่ยฮะตัวนี้หลังดีเม็ดสีก็ดีนะครับลึงชีสอะไรทุกอย่างได้หมดเลยฮะ ตัวนี้ครับผมราคาขายครับ 90,000 บาทครับผมเนี่ยนะฮะ AKF 11/24 จำเบอร์ไว้นะครับ นะฮะไปแต่งไปปั้นอีกนิดเดียวก็คุมฝูงได้แล้วล่ะครับ เอาละครับพี่น้องครับเนื่องจากว่าฝนตกนะฮะ แนะนำมาดูมาชมตัวจริงได้ครับนะฮะที่ ฟาร์ม AKF นะครับอยู่ที่อำเภอเกาะจันทร์จังหวัด ชลบุรีนะครับ ติดต่อสอบถามเส้นทางตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัววันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับฝนตกอีกแล้วครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ